สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเผาผลาญเงินเล่นๆสักสามหมื่น cash สามหมื่น cash นี่เลย เนี่ย แม่งโคตรเท่ เท่เปล่าไม่รู้ มาชิวๆสีอะไรดีวะ โอ้โหสีเทาแจ๋วสุด อี ฟัด เจ๋วไหม เป็นไง ไม่ไม่ไม่นิสัย ลาย แค่นี้พอ ล้อล้นล้น ไหนดูชุดแต่งหน่อยดิ <coughs> โอ้อย่า อืมอันนี้เท่กว่า อันไหนวะ เฮ้ยอันนี้ ซื้อไปทำไม จริง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เนี่ยทำเป็นเล่นมา อืม แม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ ห้าพัน แคส <coughs> บทโอสี่ สามยี่สิบ นี่เซตนี้ แรงสุด อือหือ แต่เซตนี้แม่งดุว่ะ ต้องจัดแล้ว แต่ไม้มีต่างไม้มีต่างจัดจ้าจ้า เนี่ยแม่งดุสุดแล้ว วิ่งโอ้โห ราคามันเอาเรื่องเว้ย ลองวิ่งให้ดูสักนิด นิดหนึ่ง <laughs> อืม จะเป็นเล่นนะครับ สวยๆอยู่นะ เป็นเล่นไป รีวิว ไว้แค่นี้ นี่คือการเผาผลาญเงิน สามหมื่น นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ